MrHotsia.com ตอนนี้ผมอยู่ที่ปั้มน้ำมันในประเทศพม่านะครับ แล้วก็ ตอนนี้รถสามล้อที่ผมว่าจ้างเนี่ยเขากำลังจะไปที่ อีกเมืองหนึ่งห่างประมาณ 10 กิโลนะครับ อยู่ในจังหวัดเชียงตุงเหมือนกัน พอดีน้ำมันมันจะหมดก็เลยแวะมาเติมน้ำมันที่ ปั้มน้ำมันในพม่านี่บรรยากาศของปั้มน้ำมันในประเทศพม่าครับ พูดดังไม่ค่อยได้นะครับ เดี๋ยวเขาจะมีปัญหากันในคนนี้ตัวโตมาก นี่เติมน้ำมันเบนซินลิตรเท่าไหร่พี่ ตกประมาณกี่บาทครับ
25
25 บาท
95 25
ราคาเท่าๆกับไทยเลยนะ
ไม่รู้ว่าไทยเท่าไหร่อันนี้เลย24
ถูกกว่าไทยเยอะเลย น้ำมันที่พม่านี่ถูกกว่าประเทศไทยนะครับ ถูกว่าถูก
50 ตาข้างหลัง
ครับนี่ครับกำลังเติมน้ำมัน นะครับนี่คือคุณลุงไทยใหญ่นะครับ ที่อยู่ที่ด่าน
น้องเอา
แม่สาย 95
50
เรียบร้อย ไปกันต่อไปครับ MrHotsia.com พาเที่ยวกันต่อไป